โรงเรียนปราสาทสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 บ้านบุเจก ตำบลกังแอน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันโรงเรียนปราสาทมีนักเรียนจำนวน 457 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 28 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสิริพัฒน์ ติราวรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาท พร้อมด้วยนางสาวจันยาใจเอื้อ รองผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาท วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยผู้บริหารและครูมืออาชีพ ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาล บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาปีงบประมาณ 2564 ของโรงเรียนปราสาท ด้านที่ 1 โรงเรียนมีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ และโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม และบริบทที่มีประสิทธิภาพ โดยทุกฝ่ายมีการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมร่วมกัน ซึ่งนักเรียนมีการแบ่งเขตบริเวณพื้นที่ที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน ครูและบุคลากรเข้ารับการพัฒนาตามโครงการพัฒนาบุคลากร ที่เกี่ยวข้องกับการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และด้านการพัฒนาสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งมีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลด้านสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำโครงการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา พัฒนา ปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน ให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีโรงเรียนสีเขียว พร้อมทั้งกิจกรรมการคัดแยกขยะของนักเรียน ด้านที่ 2 โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตร และกระบวนการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม โดยพัฒนาหลักสูตร สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมศึกษา มีการสร้างสื่อ นวัตกรรม แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างหลากหลาย ที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของท้องถิ่น พร้อมทั้งมีการส่งเสริมการจัดกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อาทิ โครงการห้องเรียนคุณภาพ โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ตลอดจนการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 3 โรงเรียนได้สร้างการมีส่วนร่วมและสร้างเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษา โดยจัดตั้งชมรมสภานักเรียนในการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อม ตลอดจนสร้างและขยายเครือข่ายชมรมให้แก่บุคคลและหน่วยงานภายนอกให้มีส่วนร่วมร่วมกัน พร้อมทั้งได้รับความร่วมมือในการพัฒนาบริบทและสิ่งแวดล้อม จากชุมชน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นอย่างดี ด้านที่ 4 ผลที่เกิดขึ้น โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมสวยงาม สะอาด ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีความปลอดภัย ปราศจากขยะและมลพิษ มีฐานการเรียนรู้สิ่งแวดล้อม ห้องพักครู ห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องปฏิบัติการ สะอาดสวยงามและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความเป็นระเบียบ ระบบสุขาภิบาล มีอ่างล้างมือ ถังดับเพลิงและความปลอดภัย ครูและบุคลากรเป็นแบบอย่างที่ดีด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นักเรียนมีพฤติกรรมที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม มีการสร้างสื่อนวัตกรรม ผลงานด้านสิ่งแวดล้อมของครูและนักเรียน มีผลงานเชิงประจักษ์ ส่งผลให้ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเป็นแบบอย่างได้
If you love me, I'll be waiting at home.